เนี้ยมาไขข้อสงสัยกันสำหรับคนที่ชอบใช้ iPhone ปล่อย Hotspot เป็นเวลานาน มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง อยากรู้ไหม มา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับ วันนี้ครับผมผมออกมาบอกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับผมให้ทุกคนได้รับทราบครับผมว่านะมีลูกค้าหลายท่านนะครับใช้ iPhone นะครับผมปล่อย Hotspot นะครับผมเป็นเครื่องหลักเลยนะ ใช้เวลานานมากครับในการปล่อยหรือว่าเป็นเครื่องหลักเนี่ยปล่อยทั้งวันนะครับผมแทนที่เราจะใช้ต่อ Wi-Fi เพราะว่าหลายท่านนะครับทำงานนอกสถานที่ทำบนเรือทำในป่านะครับทำบนเขาโอ้หลายที่มากมายที่เราไม่สามารถต่อ Wi-Fi ได้นั่นเองครับผมและทำไมผมถึงออกมาบอกล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมีอาการเสียสะสมครับผมทำให้เครื่อง iPhone นะครับที่เราใช้อยู่ครับเสียได้เร็วมากๆครับตอนนี้ครับผมพวกซ่อม iPhone เนี่ยด้วยอาการเสียเนี้ยเยอะมากเอ๊ะหลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงรู้เพราะว่าหวกเก็บข้อมูลนั่นเองครับผมก็ถามลูกค้าที่เข้ามาเออทำไมถึงเสียอาการนี้นะครับอย่างแรกเลยที่เราปล่อย Hotspot เป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเครื่องร้อนนั่นเองเครื่องร้อนทุกคนก็รู้อยู่แล้วตอนนี้ว่าอะไรเสียแบตเตอรี่เสียเร็วแน่นอนนะครับสุขภาพแบตลดเร็วแน่นอนครับผมนั่นคืออาการเสียหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วมีอาการเสียหนึ่งก็คือ ไอ ซี นะครับผมที่ควบคุมตรงนี้โดยตรงอย่างเช่น ไอ ซี Wi-Fi และ Bluetooth เนี่ยทำงานร่วมกันพอเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะร้อนจัดเลยครับผมตัวนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเสียได้เร็วนะครับผมแต่ว่าไม่เสียเวลาแบบว่าเออใช้แบบเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วเสียนะครับผมระยะเวลานานนะครับถึงเสียถ้าใครคิดว่าคุ้มนะผมว่าเอ้ยเราใช้งานแล้วเดี๋ยวเราก็ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็โอเคครับผมแต่ว่า หัวก็เห็นเครื่องพวกนี้ iPhone พวกนี้ราคาสูงครับผมแล้วเห็นเป็นเรื่องสำคัญก็เลยมาบอกทุกคนครับผมเพื่อบางทีนะครับเราก็ปล่อยได้นั่นแหละแต่ว่าเราไม่ควรจะปล่อยนานนะครับเพื่อให้เครื่องใช้ได้นานๆนั่นเองครับผมอ่ะ แล้วจริงๆมีทางเลือกทางเลือกหนึ่งครับที่นะครับหัวให้นะครับที่หัวคิดไว้ว่าดีกว่าที่เราจะใช้ iPhone นะครับปล่อยเป็นเครื่องหลักนั่นเองก็คือ Pocket Wi-Fi นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะหัวไม่ได้ขายนะที่ร้านไม่มีขายแต่มาบอกเพราะว่าจริงๆ Pocket Wi-Fi เดี๋ยวนี้ถูกมากลอง search นะครับเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมราคาหลักร้อยถึงหลักพันแล้วแต่คุณภาพนะครับว่าจากจะปล่อยเร็วแค่ไหนแล้วก็เออมีแบตในตัวกี่ชั่วโมงนะครับพกไปเมืองนอกนู่นนี่นั่นนะครับผมสำคัญมากๆนะเรื่องนี้เพราะว่าเวลาบางท่านไปเมืองนอกนะหา Wi-Fi ดีๆไม่ได้ แล้ว iPhone บางทีปล่อยนานๆแบตหมดเร็วอีกต่างหากนะครับใช้ถ่ายรูปไม่ได้อีกเพราะฉะนั้น Pocket Wi-Fi ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากส่วนเรื่องซิมนะผมมีเครือข่ายหลายๆเครือข่ายครับที่ปล่อยนะครับตรงนี้เยอะแยะมากมายอย่างเช่นว่าใช้เบอร์เดียวกันนี่แหละแต่ว่าไปเปิดนะครับซิมที่เป็นเบอร์เดียวกันแต่เป็นซิมหนึ่งเพื่อจะปล่อยเน็ตเพิ่มค่าใช้จ่ายนิดเดียวครับผมไม่ได้เยอะเขาเรียกว่า multi-SIM นะครับหรือที่เขาขายกันซิมเทพก็มีครับหรือซิมที่เครือข่ายปล่อยออกมาให้ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเพื่อให้นะครับไม่ต้องจ่ายแพงนะครับผมก็มีทางเลือกมากมายที่นะครับเครื่อง iPhone เราอ่ะจะถนอมแล้วก็ใช้ได้นานๆมีตรงนี้ตรงหน่อยครับที่หัวเห็นนะครับว่าลูกค้าได้ประโยชน์แล้วก็ใช้ iPhone นานๆหัวก็จะออกมาบอกอย่างนี้แหละนะผมยังไงฝากติดตามนะผม YouTube แล้วก็ Facebook ครับผมอย่าลืม TikTok ไอ จี นะผมตอนนี้มีคนติดตามมากมายแล้วก็สนับสนุนหวกหวกขอบคุณจริงๆครับแล้วหวกจะไม่หยุดแน่นอนที่ทำให้ชีวิตทุกคนใช้ง่ายขึ้นหัวแม่ไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ